สวัสดีครับพี่น้องครับสวัสดีครับสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกๆคนครับ น้องครับผมลุงทัศน์สุเลขพารวยพบพี่น้องของเราสิบหกพฤษภาคมหกแปด วันนี้ครับนำเสนอร้อยบนครับ ร้อยบนสี่ตัวงวดวันที่สิบหกพฤษภาพี่น้องครับ มาในสี่ตัวนี้จะมีตัวไหนมั่งจะถูกตาถูกใจพี่น้องหรือเปล่ามาฟังคำเตือนแล้วเรามารับชมพร้อมกันพี่น้องครับอาคำเตือนครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและเอาไปใช้คลิปวิดีโอที่กำลังนำเสนอต่อไปนี้เป็นแค่แนวทางเท่านั้นครับในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งของรัฐบาล และช่องของเราสนับสนุนเฉพาะสลากกินแบ่งของรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกกรณีครับด้วยความหวังดีจากลุงทัศน์สูตรเลขพารวย มาพี่น้องครับ ก่อนจะรับชมครับ ขอกำลังใจด้วยคนละหนึ่งไลค์ถ้าดูแล้วถูกใจอย่าลืมครับกดติดตามไว้พี่น้องครับ มาครับมาดูร้อย ร้อยบนสี่ตัว ผมจะพาพี่น้องคำนวณหนึ่งมีนาไปกันแล้วกันมาดูวิธีทำพี่น้องครับวิธีทำก็ง่ายๆครับผมให้เอาหลักหน่วยครั้งที่หนึ่งบวก หน่วยครั้งที่สี่บวกรหัสหนึ่งหนึ่งหนึ่งจะได้อยู่สี่ตัว ทำยังไงครับร้อยที่หนึ่งคือเก้า เอาเก้ามาบวกหกเป็นสิบห้าบวกหนึ่งเป็นหกบวกหนึ่งเป็นเจ็ดบวกหนึ่งเป็นแปด หนึ่งมีนาเราคำนวณมาใช้สิบหกมีนาพี่น้องครับ งวดนั้นรางวัลที่หนึ่งเจ็ดห้าเจ็ด ห้าหกสาม หลักร้อยที่กำลังหาอยู่คือเลขห้าส่วน ตัวเลข ที่เรา ได้มาคือห้าหกเจ็ดแปดออกไหนครับออกห้าหกสาม ถูกห้าตัวนี้นะครับ ถูกห้าตัวนี้ อ่ะตัวนี้ผมให้ผิดไป อ่ะถูกห้า มาดูงวดต่อไปเลยครับคำนวณสิบหกมีนามาใช้ หนึ่งเมษา หน่วยครั้งที่หนึ่งคือห้า ยกห้ามาบวกหลักหน่วยครั้งที่สี่ ห้าบวกเก้าเป็นสิบสี่ บวกหนึ่งเป็นสิบห้าบวกหนึ่งเป็นสิบหกบวกหนึ่งเป็นสิบเจ็ด หลักร้อยในงวดวันที่หนึ่งเมษาก็คือ สี่ห้าหกเจ็ด มาดูครับจะมาไหมพี่น้องครับ หนึ่งเมษารางวัลที่หนึ่งออกหกหกเก้า หกแปดเจ็ดมาไหนครับมาหกพี่น้องครับ มาหกนะถูกหกครับ มาครับทีนี้มาถึงหนึ่ง มีนาหนึ่งเมษามาใช้สิบหกเมษากันครับหน่วยครั้งที่หนึ่งคือเลขห้า เอาห้ามาบวกหลักหน่วยครั้งที่สี่ ห้าบวกหกเป็นสิบเอ็ด บวกหนึ่งเป็นสิบสองบวกหนึ่งเป็นสิบสามบวกหนึ่งเป็นสิบสี่พี่น้องครับ เราจะได้หลักร้อยที่นำจะไปใช้ ที่จะนำไปใช้ในงวดวันที่สิบหกเมษายนคือหนึ่ง สอง สาม สี่ และสิบหกเมษาออกเลยครับสองหกหก สองสองเจ็ดพี่น้องครับ หลักร้อยก็คือสองตัวนี้ ตัวที่มาในของเราคือหนึ่ง สอง สาม สี่ถูกสองตัวนี้อยู่ในหลักร้อยนะครับ มาครับทีนี้มาถึงงวดวันที่สิบหกเมษาไปใช้สองพฤษภาพี่น้องครับ มาดูครับหน่วยครั้งที่หนึ่งคือสามยกสามมาบวกหลักหน่วยครั้งที่สี่ จะเป็นสามบวกศูนย์ได้สามบวกหนึ่งได้สี่บวกหนึ่งได้ห้าบวกหนึ่งได้หก หลักร้อยในงวดวันที่สองพฤษภาก็คือ สาม สี่ ห้า หก สองพฤษภาออก สอง หนึ่ง สาม สาม แปด แปด หลักร้อยคือเลขสามตัวนี้นะครับและสามของเราก็มา อ่ะทีนี้ถึงงวดปัจจุบันพี่น้องครับมาดู มาดูซิสูตรมันจะเดินต่อไหม ผมคำนวณเลยนะครับ หน่วยครั้งที่หนึ่งคือหกยกหกมาบวกหลักหน่วยครั้งที่สี่ หกบวกสองได้แปด บวกหนึ่งได้เก้าบวกหนึ่งได้ศูนย์บวกหนึ่งได้หนึ่ง ศูนย์บวกหนึ่งได้หนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นหลักร้อยของเราก็คือแปดเก้าศูนย์หนึ่ง อ่ะผมตั้งแปดเก้าศูนย์หนึ่ง แล้วทีนี้ผมจะจับคู่ชุดพี่น้องครับวันนี้ผมจะเลือกมาแปดตัวเดียว ผมจะเลือกแปดตัวเดียว ส่วน สองตัวผมวางกี่ตัวครับสี่ สิบสองหาง หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ สิบหกตัวพี่น้องครับ ในสิบหกตัวนี้ผมวางแปดเป็นหลักร้อยหมดเลย หรือใครชอบตัวไหนก็เอาไปใส่สองตัวท้ายเอา นะวันนี้ผมวางแปดอยู่ในหลักร้อยหมด แปดศูนย์สาม แปดศูนย์หนึ่ง แปดศูนย์ศูนย์ แปดศูนย์สอง แปดหนึ่งสาม แปดหนึ่งหนึ่ง แปดหนึ่งศูนย์ แปดหนึ่งสอง แปดสี่สาม แปดสี่หนึ่ง แปดสี่ศูนย์ แปดสี่สอง และ แปดห้าสาม แปดห้าหนึ่ง แปดห้าศูนย์ แปดห้าสอง ตัวที่ผมเลือกก็คือแถวนี้ครับสี่ตัวนี้ครับ ชุด เด่นที่สุดคือสี่หางนี้คือแปดห้าสาม แปดห้าหนึ่ง แปดห้าศูนย์ และแปดห้าสองพี่น้องครับ นี่คือร้อยบนงวดนี้ ได้แปดเก้าศูนย์หนึ่งแต่ผมจับแปดมาวิ่งวินในนี้สิบหกหาง ถ้าใครชอบเหมือนผมค่อยนำไปใช้ โอเคไหมครับ และคลิปต่อไปที่ผมจะนำมาฝากพี่น้องก็คือสิบบนครับต่อด้วยหน่วยบนครับ โอเคนะครับฝากไว้ด้วยครับมาพี่น้องครับสูตรนี้คงจะเดินทางมาถึงแค่นี้ครับก่อนจะจากกันขอบพระคุณพี่น้องทุกๆคนครับวันนี้ขอให้โชคดีครับคลิปนี้วันนี้สวัสดีครับ